นิพพาน พอได้ยินคำนี้ปุ๊บภาพในหัวของหลายคนคืออะไรครับ ความตาย ความว่างเปล่า หรือเป้าหมายที่แบบโอ้โห ไกลสุดๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าแนวคิดนี้ถูกเข้าใจผิดมาโดยตลอดล่ะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดนิพพานที่นี่ เดี๋ยวนี้ ซึ่งเป็นการตีความพุทธศาสนาที่ทรงอิทธิพลที่สุดครั้งหนึ่งในยุคสมัยใหม่ของไทยกันครับ ใช่ครับ เรามาว่ากันที่ประเด็นนี้ก่อนเลย นิพพานคือความตายหรือเปล่า เพราะนี่คือหนึ่งในความเข้าใจผิดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องทางวิชาการนะ แต่เป็นความเชื่อที่ทำให้หลายคนรู้สึกกลัวเป้าหมายสูงสุดของศาสนาที่ตัวเองนับถือไปเลย ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจไอเดียที่มันปฏิวัติวงการขนาดนี้ได้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนว่าก่อนหน้านี้ภูมิทัศน์ความเชื่อดังเดิมที่ท่านพุทธทาสพยายามจะเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นอย่างไร คือตามความเชื่อแบบเดิมๆเลยนะครับ นิพพานเนี่ยถูกมองมาเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก เป็นเรื่องของโลกหน้า ต้องตายไปแล้วถึงจะเจอ หรือไม่ก็ต้องเป็นพระอริยสงฆ์ระดับสูงเท่านั้นถึงจะบรรลุได้ สำหรับคนธรรมดาทั่วไปมันเลยเกิดเป็นระยะห่างทางจิตวิญญาณที่ใหญ่มากๆ มันทำให้นิพพานดูเหมือนเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลลิบ ไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราเลย แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ ในช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านเริ่มภารกิจที่ท้าทายมาก คือการรื้อความเชื่อนี้ แล้วดึงนิพพานกลับมาให้ติดดิน กลับมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ท่านแย้งว่าความหมายที่แท้จริงมันหายไปตามกาลเวลา และนิพพานไม่ใช่รางวัลที่อยู่ไกลลิบ แต่เป็นเหมือนเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณ ที่ใช้ได้จริง เพื่อดับทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้ การปฏิวัติทางความคิดของท่านพุทธทาสเนี่ยเริ่มการจุดที่เบสิกที่สุดเลยครับ คือกลับไปดูที่ตัวคำศัพท์ดั้งเดิมของคำว่านิพพานนี่แหละ ท่านชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าคำว่านิพพานในภาษาบาลีเนี่ยมันแปลตรงๆเลยว่า การดับของไฟหรือการเย็นลง ซึ่งในสมัยพุทธกาลคำนี้เป็นภาษาชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ใช่ศัพท์สูงส่งอะไรเลยครับ ท่านก็เลยเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆครับ นิพพานก็เหมือนกับถ่านไฟร้อนๆที่มันมอดดับแล้วก็เย็นลง หรือเหมือนข้าวต้มที่ร้อนจี๋จนกินไม่ได้ พอทิ้งไว้ให้มันเย็นลงจนพอดีพอดีก็กินได้ หรือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจิตใจของเรานี่แหละครับ ที่มันเย็นลงจากไฟกิเลสสามตัว คือโลภโกรธหลง ดังนั้นนิพพานจึงไม่ใช่การดับของชีวิตนะครับ แต่คือการดับไฟในใจที่มันเผาให้เราเป็นทุกข์ต่างหาก พอตีความแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างพลิกเลยครับ จากเดิมที่นิพพานเป็นเป้าหมายหลังความตายอยู่ไกลโพ้น มีแต่พระเท่านั้นที่เข้าถึงได้ ก็กลายมาเป็นสภาวะทางจิตที่ใครๆก็สัมผัสได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ภายในใจของเราเองนี่แหละครับ เอาละครับทีนี้มาเจาะลึกกันดีกว่าว่าท่านพุทธทาสทำให้เรื่องที่ดูเป็นนามธรรมอย่างนิพพานเนี่ยมันจับต้องได้ แล้วก็ปฏิบัติได้จริงยังไง ท่านได้วางโครงสร้างเอาไว้เป็นระบบเลยครับ ท่านได้แบ่งความเย็นหรือนิพพานเนี่ยออกเป็น สาม ระดับด้วยกันครับ มันจะแตกต่างกัน แต่ก็เกี่ยวข้องกันนะ เพื่อให้คนทุกระดับเลยสามารถเข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ได้ ในตารางนี้เราจะเห็น สาม ระดับใช่ไหมครับ ระดับสูงสุดเลยคือ สมุจเฉทนิพพาน อันนี้คือถาวรเลย เหมือนถอนหญ้าออกทั้งรากโคน รองลงมาคือ วิคัมพนนิพพาน อันนี้คือใช้กำลังสมาธิข่งไว้ชั่วคราว เหมือนเอาหินไปทับหญ้า แต่ที่ท่านพุทธทาสเน้นมากที่สุด และถือเป็นนวัตกรรมสำหรับคนทั่วไปเลยนะ คือระดับแรกนี่แหละครับตทังคนิพพาน หรือที่ท่านเรียกว่านิพพานชิมลองครับ นิพพานให้ชิมลองเนี่ยท่านบอกว่ามันคือรสชาติของความเย็นที่แท้จริงที่เราทุกคนเคยสัมผัสมาแล้วทั้งนั้นแหละครับ แค่เราไม่รู้ตัว อย่างตอนที่เราจดจ่อกับงานมากๆ จนลืมเวลา หรือตอนที่เราเพลิดเพลินกับธรรมชาติสวยๆ หรือแค่ตอนที่ใจมันสงบเฉยๆนั่นแหละครับ ท่านบอกว่าเราได้ชิมรสนิพพานไปแล้ว เป้าหมายก็คือฝึกฝนให้โมเมนต์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้น นานขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา และคำถามต่อมาก็คือ แล้วเครื่องมือล่ะ เราจะใช้อะไรบ่มเพาะสภาวะแห่งความเย็นนี้ในชีวิตประจำวันของเรา คำตอบของท่านพุทธทาสก็คือ สิ่งที่เรียกว่า จิตว่างครับ คำว่าจิตว่างนี่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่จิตที่เบลอเบลอโล่งๆ หรือว่าหมดสตินะครับ แต่คือจิตที่มันว่างชั่วคราว ว่างจากอะไร ว่างจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู ไม่ใช่การทำให้หัวโล่งไม่มีความคิดนะครับ แต่คือการทำให้จิตมันว่างจากการปรุงแต่งของอีโก้ที่คอยตัดสินตลอดเวลา อันนี้ฉันชอบ อันนั้นฉันเกลียด ฉันอยากได้อันนี้ อะไรแบบนี้ครับ สไลด์นี้คือหัวใจเลยครับ ว่าเราจะใช้จิตว่างในชีวิตจริงได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติแล้วเนี่ยพอตาเราเห็นอะไรสักอย่าง หรือที่เรียกว่าผัสสะมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีเลย คือเวทนาว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วถ้าเราปล่อยไปตามสัญชาตญาณนะ ตัณหาความอยากได้ใคร่มีมันจะตามมาติดๆเลย แต่ท่านพุทธทาสบอกว่าเราสามารถเหยียบเบรกตรงนี้ได้ครับ ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าสติ สติจะทำหน้าที่เหมือนเบรกเกอร์ตัดวงจรไฟฟ้าเลย คือพอเกิดความรู้สึกปุ๊บสติเข้ามาปั๊บ มันจะหยุดอยู่แค่ สักแต่ว่ารู้ รู้ว่าเห็นนะ รู้ว่ารู้สึกนะ แต่ไม่ปล่อยให้มันปรุงแต่งต่อไปเป็นความอยากได้ พอตัดตรงนี้ได้ปุ๊บ ผลลัพธ์ก็คือจิตมันจะยังว่างและเย็นอยู่ ความทุกข์ก็ไม่เกิด ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ทีนี้พอเรามีเครื่องมือคือจิตว่างแล้ว แนวคิดนี้มันถูกต่อยอดไปสู่เรื่องที่ปฏิวัติสังคมมากๆ เรื่องหนึ่งของท่านพุทธทาสเลยครับ นั่นก็คือเรื่องการทำงาน ท่านบอกไว้คมคายมากครับว่า ธรรมะคือหน้าที่ การทำหน้าที่ให้ดีที่สุดคือการปฏิบัติธรรมสูงสุด โหประโยคนี้คือลบเส้นแบ่งระหว่างเรื่องทางธรรมกับเรื่องทางโลกทิ้งไปเลย ท่านยืนยันเลยว่าการทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามสามารถเป็นการปฏิบัติธรรมได้หมด ถ้าเราทำด้วยจิตใจที่ถูกต้อง แล้วการทำงานด้วยจิตว่าง มันดียังไง ก็คือเราจะทำงานโดยปราศจากความโลภอยากได้ผลตอบแทน หรือความกลัวว่าจะล้มเหลว เราจะไม่ไปยึดติดกับผลลัพธ์ของมันทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับตัวงานตรงหน้าได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์จนเกิดสภาวะที่สมัยนี้เรียกว่า flow นั่นแหละครับ คือทำงานได้ลื่นไหล มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะฉะนั้น ชาวนาที่กำลังดำนา หรือคุณหมอที่กำลังรักษาคนไข้ ถ้าทำด้วยจิตว่างแบบนี้ ก็เท่ากับกำลังปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้ง ไม่ต่างจากพระที่กำลังนั่งสมาธิเลยครับ แน่นอนครับ พอมีแนวคิดที่มันไปรื้อถอนความเชื่อดั้งเดิมที่อยู่มาเป็นร้อยๆปีแบบนี้ มันก็ย่อมต้องเกิดข้อถกเถียง เกิดแรงต้านเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ หนึ่งในวิวาทะทางปัญญาครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่เลยก็คือ การปะทะกันระหว่างมรวคึกฤทธิ์ปราโมชกับท่านพุทธทาสเนี่ยแหละครับ ฝ่ายอาจารย์คึกฤทธิ์ซึ่งเป็นสายสัจนิยมก็จะมองว่า เฮ้ย ความอยากความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะ มันจำเป็นต่อความก้าวหน้า ส่วนจิตว่างอะไรเนี่ยมันเป็นอุดมคติที่สูงเกินไปสำหรับคนธรรมดา ในขณะที่ท่านพุทธทาสก็จะแย้งว่า ความอยากนั่นแหละคือรากของความทุกข์ และจิตว่างนั่นแหละคือเทคนิคที่จำเป็นมากๆ ที่จะทำให้คนยุคใหม่เอาตัวรอดได้ โดยไม่ถูกความเครียดบดขยี้ไปซะก่อน นอกจากการถกเถียงกับอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็ยังมีเสียงวิจารณ์จากฝั่งนักวิชาการสายจารีตด้วยครับ หลักๆก็จะกล่าวหาว่าท่านตีความพระไตรปิฎกตามใจตัวเองเกินไป หรือไปลดทอนความสำคัญของปรัชญาที่มันซับซ้อนมากๆในพระอภิธรรม หรือไปเน้นเรื่องผลในปัจจุบันมากเกินไปจนเหมือนกับไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องโลกหน้าเลย คือฝ่ายจารีเขาก็มองว่าท่านกำลังทำให้ธรรมะที่ลึกซึ้งมันตื้นเขินลง แล้วก็อาจจะทำให้คนสับสนได้ระหว่างความสงบทางจิตใจแบบชั่วคราว กับสภาวะนิพพานที่แท้จริงที่เป็นโลกุตระ คืออยู่เหนือโลก เหนือความรู้สึกสุขทุกข์แบบปกติไปเลย แต่ถึงแม้จะมีข้อถกเถียงมากมายนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือแนวคิดของท่านพุทธทาสกลับมาสอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันอย่างไม่น่าเชื่อเลย มันไปพ้องกับหลักการในศาสตร์บำบัดสมัยใหม่เยอะมาก อย่างเช่น ซี บี ที หรือ เอ็ม บี เอส อาร์ คือการที่ท่านนำเสนอพุทธศาสนาในมุมที่มันเป็นเหตุเป็นผล พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นสากลมากๆเนี่ยทำให้เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณของท่าน ยังคงโดนใจคนรุ่นใหม่ๆที่กำลังมองหาเครื่องมือที่ใช้ได้จริง เพื่อดูแลใจตัวเอง และท้ายที่สุดแล้วนะครับ มรดกของท่านพุทธทาสเนี่ยมันไม่ใช่คัมภีร์หรือหลักความเชื่อที่ต้องท่องจำแต่มันคือคำเชิญชวนครับ ที่สรุปได้ด้วยพุทธพจน์ภาษาบาลีบทนี้ที่ท่านมักจะยกขึ้นมาพูดอยู่เสมอ เอหิปัสสิโก ซึ่งแปลว่าจงมาดูด้วยตนเองเถิด มันไม่ใช่การบอกให้เชื่อครับ แต่คือการเชื้อเชิญให้เราทุกคน ลองเอาแนวคิดเหล่านี้ไปทดลองใช้ในห้องปฏิบัติการที่เรียกว่าชีวิตของเราเอง แล้วก็ไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเองว่า ความเย็นที่ว่านั้นมันมีอยู่จริงหรือไม่ที่นี่และเดี๋ยวนี้